ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GIFT Coaching นะคะสำหรับวันนี้นำเสนอเกี่ยวกับแนวข้อสอบบฉ.นะคะ ตั้งแต่ข้อ 49 จนถึงข้อ 56 ค่ะ ต่อเนื่องจาก EP ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าน้องๆเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปทำข้อสอบกันเลยค่ะ ข้อ 49 นะคะ ข้อใดคือความหมายของสถานที่เก็บรักษาตามคู่มือการเก็บรักษาสารเคมีและวัตถุอันตรายกไก่ อาคารคลังสินค้าที่ใช้สำหรับเก็บรักษาสารเคมีและวัตถุอันตราย ขอไข่ พื้นที่ที่ใช้ในการเก็บรักษาสารเคมีและวัตถุอันตราย คอควาย สถานที่ใช้สำหรับการจัดวางสารเคมีและวัตถุอันตราย และงองู อาคารที่ใช้สำหรับการจัดวางและจัดเก็บสารเคมีและวัตถุอันตราย เพื่อนๆคิดว่าข้อไหนถูกคะ เฉลยข้อนี้นะคะ อยู่ในคู่มือการเก็บรักษาสารเคมีและวัตถุอันตราย พศ 2550 นะคะ อยู่ในหน้าที่ 1 ข้อที่ 1 คำจำกัดความนะคะ ซึ่งเนื้อหาในกฎหมายนะคะ ระบุว่าสถานที่เก็บรักษาหมายถึงอาคารคลังสินค้าที่ใช้สำหรับเก็บรักษาสารเคมีและวัตถุอันตรายค่ะ เรากลับมาดูช้อยของเรากันนะคะ ข้อที่ถูกของเราก็คือข้อกอไก่ค่ะ อาคารคลังสินค้าที่ใช้สำหรับเก็บรักษาสารเคมีและวัตถุอันตรายค่ะ ข้อ 50 นะคะ ข้อใดกล่าวผิดสำหรับลักษณะของพื้นอาคารเก็บรักษาสารเคมีและวัตถุอันตรายที่เหมาะสมกไก่ พื้นต้องไม่ดูดซับของเหลว เรียบและไม่ลื่น ขอไข่ พื้นต้องไม่มีรอยแตกร้าวและทำความสะอาดง่าย คอควาย วัสดุที่ใช้ต้องทนต่อน้ำและสารเคมี และงองู พื้นต้องไม่นำไฟฟ้า กรณีเก็บของเหลวไวไฟ เพื่อนๆคิดว่าข้อไหนถูกคะ เฉลยข้อนี้อยู่ในหน้าที่ 3 ข้อที่ 2.2 ของคู่มือการเก็บรักษาสารเคมีและวัตถุอันตราย พศ 2550 นะคะ ซึ่งเนื้อความในกฎหมายนะคะ ระบุว่าพื้นต้องมีลักษณะดังนี้ค่ะ ข้อ 2.2.2 วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างต้องทนต่อน้ำและสารเคมี ซึ่งข้อนี้ตรงกับช้อยก็คือข้อคอควายค่ะ ดังนั้นข้อคอควายของเราจึงเป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ ข้อ 2.2.3 นะคะ กรณีเก็บของเหลวไวไฟ ก๊าซไวไฟ และวัตถุระเบิด พื้นต้องนำไฟฟ้าได้ ไม่เกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ ซึ่งข้อนี้ขัดแย้งกับข้ององูนะคะ เพราะข้ององูบอกว่า พื้นต้องนำไฟฟ้า กรณีเก็บของเหลวไวไฟค่ะ เราดอกจันไว้ก่อนนะคะว่าข้ององูเป็นข้อที่ผิดค่ะ ต่อมาเรามาดูกฎหมายข้อที่ 2.2.4 กันนะคะ ซึ่งข้อนี้บอกว่าพื้นอาคารต้องไม่ดูดซับของเหลว เรียบไม่ลื่น ซึ่งตรงกับข้อกอไก่นะคะ ดังนั้นข้อกอไก่ของเราจึงเป็นข้อที่ถูกค่ะ เรากลับมาดูกฎหมายกันอีกรอบนะคะ ข้อ 2.2.4 นะคะ ยังบอกอีกนะคะว่า ต้องไม่มีรอยแตกร้าวและทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ ซึ่งก็ตรงกับช้อยของเราก็คือข้อขอไข่นะคะ ดังนั้นก็ชัดเจนนะคะว่าข้อที่ ถูกที่สุดของข้อนี้นะคะคำตอบของข้อนี้ก็คือข้ององูค่ะ ต่อมาข้อ 51 นะคะ พื้นที่เก็บรักษาสารเคมีขนาด 300 ตารางเมตรนะคะ ควรจัดทำบ่อกักเก็บน้ำที่ผ่านการดับเพลิงขนาดความจุเท่าใดกไก่ 40 ลูกบาศก์เมตร ขอไข่ 55 ลูกบาศก์เมตร คอควาย 70 ลูกบาศก์เมตร และงองู 90 ลูกบาศก์เมตรค่ะ เพื่อนๆคิดว่าข้อไหนถูกคะ เฉลยข้อนี้นะคะ อยู่ในคู่มือการเก็บรักษาสารเคมีและวัตถุอันตราย พศ 2550 นะคะ อยู่ในหน้าที่ 7 นะคะ ข้อที่ 2.10.2 ค่ะ ซึ่งเนื้อความในกฎหมายนะคะ ระบุว่าความจุของบ่อกักเก็บนะคะ ต้องมีขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับการกักเก็บน้ำไม่ให้ล้นและไหลไปที่อื่นนะคะ ปริมาตรความจุขึ้นกับขนาดพื้นที่ของสถานที่เก็บนะคะ ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งได้แนบตารางพื้นที่กับความจุบ่อกักเก็บฉุกเฉินมาให้นะคะ โดยที่ 300 ตารางเมตรนะคะ ความจุของบ่อกักเก็บฉุกเฉินนะคะ จะอยู่ที่ 90 ลูกบาศก์เมตรค่ะ เรากลับมาดูช้อยของเรากันนะคะ 90 ลูกบาศก์เมตรของเราอยู่ในข้ององูค่ะ เพราะฉะนั้นข้ององูจึงเป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ ข้อ 52 นะคะ ข้อใดเป็นสารที่เสี่ยงต่อการลุกไหม้ได้เองกไก่ สารไพโรโฟริก ที่เกิดความร้อนจากตัวสารเองทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ ขอไข่ สาร self-heating ที่เกิดความร้อนจากตัวสารเองทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ คอควาย สารประเภท 4.2 ตามการจำแนกตามระบบขนส่ง และงองูถูกทุกข้อค่ะ เฉลยข้อนี้นะคะ อยู่ในคู่มือการเก็บรักษาสารเคมีและวัตถุอันตราย พศ 2550 เหมือนเดิมนะคะ อยู่ในหน้าที่ 9 นะคะ ข้อที่ 3.1.8 ค่ะ ซึ่งเนื้อความในกฎหมายนะคะ ระบุว่าสารประเภท 4.2 นะคะ เป็นสารที่มีความเสี่ยงต่อการลุกไหม้ได้เองค่ะ ซึ่งได้แก่สารไพโรโฟลิกนะคะ ที่เกิดความร้อนจากการที่ตัวสารเองทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศนะคะ ดังนั้นข้อกอไก่ของเราจึงถูกนะคะ และสาร self-heating นะคะ ที่เกิดความร้อนจากการที่ตัวสารเองนะคะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศนะคะ ที่อุณหภูมิรอบตัวนะคะ ซึ่งข้อขอไข่ของเราจึงถูกเช่นกันค่ะ ส่วนข้อคอควายนะคะ สารประเภท 4.2 นะคะ ตามการจำแนกตามระบบขนส่งเป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ ดังนั้นข้อที่ถูกที่สุดของเราจึงเป็นข้ององูถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 53 นะคะ การเก็บสารเคมีอันตรายประเภท 3A หรือ 3B ภายนอกอาคาร ต้องปฏิบัติอย่างไร กไก่ ต้องมีระยะห่างจากอาคารอื่นไม่น้อยกว่า 5 เมตร ขอไข่ พื้นต้องเรียบไม่ลาดเอียง คอควาย มีรางระบายสารรั่วไหลลงสู่บ่อกักเก็บ และงองูถูกทุกข้อ เพื่อนๆคิดว่าข้อไหนถูกคะ เฉลยข้อนี้นะคะ อยู่ในคู่มือการเก็บรักษาสารเคมีและวัตถุอันตราย พศ 2550 เหมือนเดิมนะคะ อยู่ในหน้าที่ 37 นะคะ ข้อที่ 6.8.2 นะคะ ซึ่งนานๆทีเราก็จะเจอจุดที่ผิดในกฎหมายนะคะ EP ที่แล้วได้พูดถึงไว้เหมือนกันนะคะ จุดผิดของกฎหมายก็คือหัวข้อใหญ่เป็นข้อ 6.9 นะคะ แต่หัวข้อย่อยนะคะเป็นข้อ 6.8.2 นะคะ ซึ่งแทนที่จะเป็นข้อ 6.9.2 ค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะในกฎหมายระบุว่าการเก็บประเภท 3A และ 3B นอกอาคาร พื้นที่เก็บต้องมีระยะห่างจากอาคารอื่นไม่น้อยกว่า 10 เมตรค่ะ พื้นมีความลาดเอียงไม่น้อยกว่า 1% นะคะ และมีรางระบายสารเคมีที่หกรั่วไหลลงสู่บ่อกักเก็บ หรือเขื่อนที่สามารถควบคุมการระบายไม่ให้ไหลออกสู่ภายนอกค่ะ เรากลับมาดูช้อยของเรากันนะคะ ข้อกอไก่ผิดนะคะ ต้องมีระยะห่างจากอาคารอื่นไม่น้อยกว่า 10 เมตรค่ะ ส่วนข้อขอไข่ก็ผิดเช่นกันนะคะ กฎหมายบอกว่าพื้นนะคะมีความลาดเอียงไม่น้อยกว่า 1% ค่ะ และข้อที่ตรงกับกฎหมายมากที่สุดนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ มีรางระบายสารรั่วไหลลงสู่บ่อกักเก็บนะคะ ดังนั้นข้อที่ถูกของเราในข้อนี้จึงเป็นข้อคอควายค่ะ ข้อ 54 นะคะ สารดับเพลิงชนิดดีนะคะ สามารถใช้กับเพลิงประเภทใดนะคะกอไก่เพลิงที่เกิดจากโลหะที่ลุกติดไฟได้ขอไข่เพลิงที่เกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้าคอควายเพลิงที่เกิดจากของแข็งติดไฟและงองูถูกทุกข้อค่ะ เฉลยข้อนี้นะคะอยู่ในหน้าที่ 6 นะคะ ข้อที่ 2.9.1.5 นะคะ ของคู่มือการเก็บรักษาสารเคมีและวัตถุอันตราย พ.ศ. 2550 ค่ะ ซึ่งเนื้อความในกฎหมายนะคะ ระบุว่าเพลิงประเภท D นะคะ เป็นเพลิงที่เกิดจากโลหะที่ลุกติดไฟได้ค่ะ เรากลับมาดูช้อยของเรากันนะคะ เพลิงที่เกิดจากโลหะที่ลุกติดไฟได้นะคะ อยู่ในข้อกอไก่ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ของเราจึงเป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ ข้อ 55 นะคะ สารดับเพลิงชนิดโฟมนะคะ ไม่สามารถดับเพลิงประเภทใดได้นะคะกอไก่เพลิงประเภทของเหลวติดไฟ ขอไข่เพลิงประเภทของแข็งติดไฟ คอควายเพลิงประเภทก๊าซ และงองูข้อกอและข้อขอถูกค่ะ เฉลยข้อนี้นะคะอยู่ในหน้าที่ 6 ข้อที่ 2.9.1.6 ค่ะ ของคู่มือการเก็บรักษาสารเคมีและวัตถุอันตราย พ.ศ. 2550 นะคะ ซึ่งเนื้อความในกฎหมายนะคะ ได้ระบุตารางของสารดับเพลิงนะคะ และประเภทของเพลิงที่สามารถดับได้ไว้นะคะ โดยที่สารดับเพลิงประเภทโฟมค่ะ ไม่สามารถดับเพลิงประเภท C และ D ได้นะคะ แต่สามารถดับเพลิงประเภท A และ B ได้ค่ะ โดยที่เพลิงที่ไม่สามารถดับได้นะคะ ประเภท C นะคะ ก็คือเพลิงที่เกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะ ส่วนประเภท D ที่ไม่สามารถดับได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือเพลิงที่เกิดจากโลหะที่ลุกติดไฟได้ค่ะ เรากลับมาดูช้อยของเรากันนะคะ ข้อกอไก่นะคะ เพลิงประเภทของเหลวติดไฟนะคะ อันนี้เป็นเพลิงประเภท B นะคะ ในกฎหมายบอกว่าสารดับเพลิงชนิดโฟมนะคะ สามารถดับเพลิงประเภท B ได้ค่ะ ข้อขอไข่นะคะ เพลิงประเภทของแข็งติดไฟ อันนี้เป็นเพลิงประเภท A นะคะ ซึ่งในกฎหมายนะคะ บอกว่าสารดับเพลิงชนิดโฟมนะคะ สามารถดับเพลิงประเภท A ได้นะคะ ดังนั้นข้อกอไก่และข้อขอไข่จึงเป็นข้อที่ผิดค่ะ ส่วนข้อคอควายนะคะ เพลิงประเภทก๊าซนะคะ ในกฎหมายพูดไว้ชัดเจนนะคะว่าสารดับเพลิงชนิดโฟมนะคะ ไม่สามารถดับเพลิงประเภทก๊าซได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกของข้อนี้จึงเป็นข้อคอควายค่ะ และข้อ 56 นะคะ ข้อสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ สิ่งปลูกสร้างนะคะที่ต้องติดตั้งระบบสายล่อฟ้านะคะ ในระยะเท่าใดกับสถานที่เก็บวัตถุระเบิดนะคะกไก่ 10 เมตร ขไข่ 20 เมตร คควาย 30 เมตร และงองู 40 เมตร เฉลยข้อนี้นะคะอยู่ในหน้าที่ 4 ข้อที่ 2.7.2 นะคะ ของคู่มือการเก็บรักษาสารเคมีและวัตถุอันตราย พ.ศ. 2550 ค่ะ ซึ่งเนื้อความในกฎหมายนะคะ ระบุว่าสิ่งปลูกสร้างใดๆนะคะ ที่อยู่ในระยะ 30 เมตรนะคะ ของสิ่งปลูกสร้างที่เก็บวัตถุระเบิด หรือวัตถุไวไฟนะคะ ต้องติดตั้งระบบสายล่อฟ้านะคะ เรากลับมาดูช้อยของเรากันนะคะ 30 เมตรนะคะ ของเราอยู่ในข้อคอควายค่ะ เพราะฉะนั้นข้อคอควายของเราจึงเป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแนวข้อสอบที่นำมาฝากกันในวันนี้ ง่ายไหมคะ ถ้าชอบสาระแนวนี้ และอยากให้นำแนวข้อสอบดีๆแบบนี้มาแชร์อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ